เดี๋ยวดีเยอะเยอะเยอะวิ่งมาดีวิ่ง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  เยอะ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  เออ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 ดูรถถังวิ่งดูรถถังวิ่งนะฮะ วิ่งสิบคูณร้อยอ่า สุดยอดเลยฮะเบอร์ดี้ ดีดละน้องคิมดีดละ อู้ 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 เห็นน้าเบอร์ดี้มานะคะก็เลยต้องวิ่งวนเพื่ออยากจะไปหาน้าเบอร์ดี้นะคะ อู้ หลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อน้องคิมก่อน แกล้งน้องคิมก่อนนะคะ เฮ้ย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 ลื่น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  เฮ้ยลื่นอะลื่นอะลื่นอะ อือ อือ โอ้ สงสัย สงสัยอยากไปเที่ยว อาคิมอยากไปเที่ยวเหรอคะ ฮะอยากไปเที่ยวเหรอ อุ้ยน้องคิมอยากไปเที่ยวนะคะ มามามาหาหน่อยมาหาหน่อย เฮ้ย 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 เฮ้ยคิดถึงกันแรง เฮ้ยคิดถึงกันเกินนะคะ อ่ะคิดถึงกันคิดถึงไปโอ้ย เนาะดูหางดูหางดูหาง อะไรโอ้ดูหางนะคะดูหางสังเกตหาง โอ้คิดถึงกันแรงค่ะคิดถึง เออ เอ้ยดูสองสาวนี้ไม่ต้องอะไรมากค่ะดูหางค่ะดูหาง คิดถึงกันเกินนะคะอาการของการคิดถึงกันนะคะ เอ้ย อะไรจะคิดถึงกันปานนั้นดูหางชี้ หางชี้หางชี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยคิดถึงกันค่ะ <laughs> นี่นะทักทายยามเช้าเช้านะคะท่านขา ทักทายกันยามเช้าเช้าค่ะนะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นเบอร์ดี้วิ่งมาแต่ไกลนะคะวิ่งมาเพื่อจะมาหาหลานสาวตัวน้อยของเขานะคะมาถึงแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยคิดถึงกันขนาดนี้เชียวเหรอลูกโอ้ย อาตีไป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  เออเอ้ยเนาะ อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วหายคิดถึงกันหรือยัง หายคิดถึงกันแล้วก็จะถึงคิวพาน้องครีมไปเที่ยวแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะพาน้องครีมนะคะเดินเล่นนะคะ น่าจะ ลองดูนะคะว่าน้องครีมจะกล้าขี่นะคะกล้าขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปรับชมกันเลยนะคะจะดักหน้าดักหลังจะล้อมหน้าล้อมหลังหรือเปล่าหรือว่ายังห่วงคิดถึงน้าเบอร์ดี้เดี๋ยวตามไปรับชมกันเลยนะคะ โอ้ โอ้ยังยังไม่อยากไปค่ะเขาอยู่กับน้าเบอร์ดี้ก่อนค่ะ
เยอะคงจะ
ไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้พี่กิ๊ดไป ไม่ยอมให้พี่กิ๊ดไปก่อนนะไม่ยอมมาไม่ยอม
โอ้ย
พี่กิ๊ดรอหนูหน่อยพี่กิ๊ด พี่กิ๊ดรอหนูหน่อย ดูดูดูรัดหน้ารัดหลัง รัดหน้ารัดหลังพี่กิ๊ดแล้วเอาพี่กิ๊ดรอหนูหน่อย
มาเบียดกิ๊บแม่กลัวเอา มามามา
เอาพี่กิ๊ดรอหนูก่อนหนูจะขึ้นรถด้วย เอาพี่กิ๊ดหนูจะขึ้นรถด้วยหนูขึ้นรถด้วยบึนบึนเลยน้องน้องครีมเอาพี่กิ๊ดรอหนูหน่อย
แต่ก็อย่าแตะกันนาด้วยไอ้เบียดกิ๊บ
โอ้รอหนูหน่อยรอหนูหน่อย
เห็นมาไหม
เอารอหนูก่อนค่ะพี่กิ๊ดค่ะหนูงอนแล้วนะ หนูงอนแล้วหนูงอนแล้วโอเคโอเคโอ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 ไม่งอนนะคะไม่งอน โอไม่งอนค่ะไม่งอนนะคะ โอโอไม่งอนค่ะไม่งอนโอ
เอาเดี๋ยวไปสู่แตะกันนา โอ้โหโอ้ยจอดจริงนะ โอ้จอดร่วงไอ้เจียง
โอ้โห โอ้ยได้อะไรโอ้ยรู้แล้วนะรู้แล้ว รู้แล้วว่าทำไมน้องครีมถึงติดพี่กิ๊ดนะโอ้โห
หมดแล้วหมดแล้วเออ
จะ โอ้ยเขารักพี่กีดอ่ะเขาอยากกอดพี่กีดโอ้รักกันปล่อยพี่กีดไปได้ละมั้งน้องครีม ปล่อยพี่กีดไปได้ละมั้งนะคะน้องครีมอยากขี่มอไซค์ครั้งแรกในชีวิตของน้องครีมนะคะไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่นะคะลองนั่งดูนั่งได้ไหม <laughs> อ่ะไหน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 อ่ะโชว์ตาหวานให้พี่กิ๊ดก่อนบ๊ายบายพี่กิ๊ดก่อนค่ะ
ขอบคุณค่าน้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ดก่อนไหนพี่กิ๊ดอยู่ไหนอ่ะขอบคุณค่ะพี่กิ๊ดขอบคุณค่ะรักค่ะโอ้ยรักพี่กิ๊ดจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่าน้อย อ่า
เอ้ยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะพี่กิ๊ดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายพี่กิ๊ดค่ะบ๊ายบายพี่กิ๊ดค่ะโอ้ย
ไป
<laughs>
แจ็คไปเลย
ไปให้พี่กิ๊ดไปก่อนไม่ต้องวิ่งตามพี่กิ๊ดแล้วนะอุ้ยจะไปอีกแล้วเพราะจะไปอีกแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมจะไปกับพี่กิ๊ดอีกแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยเบรกก่อนเบรกปี๊ดเบรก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  โอ้โห คนถือกล้องนะคะก็ถ่ายไม่ทันนะน้องครีมวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันอีกรอบนึงเลยนะคะ
หลังจากน้องครีมไปเล่นมาเหนื่อยๆนะคะท่านค่ะก็จะง่วงนอนนะคะดูนะคะหลับแล้วหลับแล้วนะคะ
โอ้ แม่ลินลินเอาน้องครีมนอนแล้วนะคะ คุณแม่เอาน้องครีมนอนแล้วเอานอนนานๆเลยได้ละเด้อ ครีมนอนแล้วลูกครีม อ่านะคะน้องครีมอยู่ในอ้อมอกของคุณแม่นะคะ แอบถ่ายน้องครีมค่ะน้องครีมนอนหลับอยู่นะคะตอนนี้ ท่ามกลางความรักของคุณแม่ลินลินนะคะคุณแม่ลินลินก็เลี้ยงลูกนะคะโดยการตัดแมงวันนะคะจ้า โอ้นะอะไรจะน่ารักน่าชังป่านนี้นะคะ เบอร์ดี้ก็ ยังเล็มหญ้าทานตรงนี้นะคะ หลานสาวตัวน้อยนะคะก็นอนหลับอยู่ตรงนี้แล้ว